เอาวิวมาฝากจ้า วิวยามมื้อแลงจ้ะ ยามมื้อแลงตอนเย็นเลิกงานจ้ะพี่น้อง เอาวิวสวยๆ มาฝาก ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งเพื่อนบ้านจ้า ฝั่งเพื่อนบ้านของเรา น้ำโขงลดลงแล้วค่ะ เนี่ยจะ ไวๆ นี่ก็จะมีประเพณีแข่งเรือ แล้วก็ลอยกระทง มันสิมีน้ำให้เพิ่นได้พายเรือบ่นี่พี่น้อง น้ำคือบกหลายแท้ น้ำแห้ง น้ำแห้งแล้วค่ะพี่น้อง คือตอนน้ำมันมาน่ะเนาะ อู้ย ถ้าเฮ็ดประเพณีแข่งเรือนี่สุดยอดเลย น้ำเยอะ แต่นี่มันแห้งแล้วค่ะพี่น้อง น้ำแห้งละ น้ำเริ่มแห้งขอดแล้ว แต่เอาวิวมาฝากจ้ะ วิวยามมื้อแลงสวยๆ มื้อนี้ฟ้าครึ้มเบิดมื้อพี่น้อง ฟ้าบ่เปิด ฟ้าครึ้มเบิดมื้อเลย ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มจ้า ฟ้าบ่เปิดก็จะได้วิวประมาณนี้ค่ะ แต่ก็สวยค่ะ วิวสวย ตรงข้ามนั่นคือฝั่งเพื่อนบ้านเฮาค่ะ ตรงข้ามที่เห็นภูเขานะคะ แต่ยายหญิงจะเบิ่งด้วยตาเปล่าจะเห็นบ้านเพิ่นอยู่ค่ะเนาะ แต่เฮาถ่ายนี่เฮาต้องซูม จะบ่เห็นบ้านค่ะพี่น้อง เอาวิวตอนเลิกงานตอนเย็นมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เอาวิวสวยๆ มาฝาก